ราศีที่ปังในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยดาวใหญ่คือดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโอกาสโชคลาภดาวแห่งครูบาอาจารย์หรือว่าดาวแห่งความสำเร็จ เดินได้ตำแหน่งที่ดีคือเป็นมหาอุดในราศีกรกฎ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีไหนบ้างที่ได้รับผลดีจากการที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุด เริ่มจากราศีแรกนะคะ คนที่มีลัคนาอยู่ราศีกรกฎ เดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งมหาอุดทับลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นโอกาสความสำเร็จโชคลาภสำหรับคนลัคนากรกฎมีแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการงานใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ มีโครงการใหม่ที่ตั้งใจจะทำให้เริ่มทำเลยนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือ หรือว่ามีแนวทางในการดำเนินโปรเจกต์นั้นเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็มีคนคอยให้คำแนะนำค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คนลัคนากรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวการเงินได้ตำแหน่งที่ดี เงินเข้าเยอะค่ะ แต่ว่าก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนกัน เงินเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนลัคนากรกฎให้วางแผนการใช้เงินดีๆนะคะ ต่อมานะคะ คนที่มีลัคนาอยู่ราศีกัน คนที่มีลัคนาอยู่ราศีกัน ได้โชคจากดาวพฤหัสบดีเป็นมหาอุดในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ คนลัคนาราศีกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมาประสบความเหนื่อยยาก ประสบอุปสรรค หรืออาจจะมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวได้ตำแหน่งดีหลายดวง หลายมุม ถ้าวางแผนดีๆ มุ่งมั่น สู้ รับรองค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอน เริ่มจากนะคะในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คนลัคนาที่อยู่ราศีกัน การเงินโดดเด่น เพราะดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตรบดี ซึ่งหมายความว่ามีความมั่นคง นอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดอยู่ในช่องลาภะโชคลาภลาภผลและความสำเร็จ ดาวที่อยู่ในช่องการเงิน ยังมีดาวดีๆ ดาวที่เป็นคู่มิตร ดาวที่เป็นคู่ธาตุที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในเมื่อช่วงนี้คนลัคนากัน ดาวการเงิน และดาวโชคลาภก็ได้ตำแหน่งที่ดีและมีคนช่วยเหลือด้วย ต้องวางแผนการทำงานดีๆ ต่อให้ดาวดียังไง ถ้าไม่วางแผนดีๆ ไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนลัคนากันถ้าจะประสบความสำเร็จต้องลงมือทำค่ะ เพราะโอกาสดีๆ มีมาเจาะรอคุณอยู่แล้ว ดวงที่ปังลำดับต่อมานะคะ ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิก คนที่มีลัคนาอยู่ราศีพิจิก เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนของคนลัคนาพิจิกค่ะ เพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ที่ราศีพิจิก และได้ตำแหน่งเกษตรบดี แปลว่ามีความมั่นคง มีความขยัน ดาวอังคารคือการขยัน คือการต่อสู้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสู้ในเรื่องไหน คนลัคนาพิจิกมักจะมีชัยชนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในช่วงนี้แน่นอน นอกจากนี้นะคะ ดาวการเงินของคนลัคนาพิจิกยังตกตำแหน่งแห่งความสำเร็จด้วย โดยเฉพาะนะคะ คนที่ทำงานอิสระให้หมั่นดีลงานหาลูกค้าบ่อยๆ แล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วย ยิ่งคุณมุ่งมั่นยิ่งคุณขยัน คุณจะยิ่งประสบความสำเร็จค่ะสำหรับลัคนาต่อมานะคะ ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกรค่ะ คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกร ในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะได้ความเฮงความปังจากดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวในช่องการเงิน แล้วก็ดาวประจำตัวของคนลัคนามังกรคือดาวเสาร์มาเจอกับดาวราหูในช่องการเงิน ดาวเสาร์กับดาวพระราหูเป็นคู่มิตรกัน จะช่วยส่งเสริมเกื้อกูลกัน คนลัคนามังกร ถ้าคุณรู้จักใช้ปฏิภาณไหวพริบ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือการวางกลยุทธ์ต่างๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน เพราะดาวราหูได้ตำแหน่งที่ดีในช่องของเรือนการเงิน แล้วดาวของคุณก็อยู่ในเรือนการเงินเหมือนกัน สำหรับคนลัคนามังกรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ดาวหุ้นส่วน ดาวคนใกล้ชิด ได้ตำแหน่งมหาอุด ดาวโชคลาภได้ตำแหน่งเกษตรบดี ดาวต่างๆทำมุมที่ดีให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าในช่วงนี้ดวงดาวต่างๆทำมุมที่ดี ได้ตำแหน่งที่ดี และเป็นตำแหน่งที่คอยส่งเสริม เปรียบเสมือนว่าทางที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างราบเรียบ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีขวากหนาม แล้วก็ความขรุขระจากเดิมเนี่ยมันก็จะน้อยลง เพียงแต่ว่าขอให้เราก้าวเดินไปอย่างสม่ำเสมอ วางแผนการเดิน วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการทำธุรกิจทำงานดีๆ ก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ทำต่อให้ดาวดี โอกาสดีๆเข้ามา เราไม่วิ่งเข้าไปหา มันก็จะไม่มีโอกาสเกิด มันก็จะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ เราต้องลงมือทำค่ะสำหรับใครที่อยากตรวจดูดวงชะตาเฉพาะบุคคลส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง